ตั้งสติสัมปชัญญะฟังเทศน์ฟังธรรม สติรู้เฉพาะหน้า ซึ่งสัญญาอารมณ์ ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆเสมอ หรือว่าสติ ระลึกรู้เฉพาะหน้า ซึ่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจนั้น และสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อม จำเป็นต้องมีตลอดเวลาที่เรานั่งบัลลังก์สมาธิตามลำพังก็ตาม หรือเราจะนั่งสมาธิบัลลังก์ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ตาม สติรู้ เข้าไปในความสุขความทุกข์ ในใจ หรือในกาย รู้เข้าไปในสัญญาอารมณ์ สติ รู้เข้าไปในความคิดนึกดีชั่วนั้น สติรู้เข้าไปใน วิญญาณขันธ์ในกิเลสตัณหาต่างๆนานาที่อุบัติเกิดขึ้นในหัวใจนั้น สติรู้เข้าไป รู้เข้าไปแบบสังเกต รู้เข้าไปแบบสังเกตเสมอๆจึงจะเป็นไปเพื่อญาณทัศนะ จึงจะเป็นไปเพื่อปัญญาความรู้แจ้งแทงตลอด ในขันธ์สี่ในขันธ์ห้านั้นได้ตามความเป็นจริง และเราจะปล่อยวางได้ตามความเป็นจริง แต่ในขณะที่เรามีสติรู้เข้าไปในขันธ์ห้าขันธ์สี่นั้น ต้องประกอบไปด้วยสัมปชัญญะ เราถึงจะ เป็นพุทธะได้จิตใจเราจะเป็นพุทธะได้ จิตใจเราจึงจะไม่หลง ไม่หลงในขันธ์ ในความคิดขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง ที่ถูกสติระลึกรู้นั้น เราก็จะไม่ลุ่มหลงมันได้การที่เราจะไม่ลุ่มหลงมันได้เนี่ย มันสำคัญมาก สติรู้เข้าไปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ต้องมีเสมอ มีตลอดกาลเวลา เราจะขาดไม่ได้ เราไม่ควรที่จะปล่อยให้ สติขาดสาย ตราบใดที่ชีวิตขันธ์ทั้งห้านี้ยังทำงานอยู่ ตลอดชั่วชีวิตนี้ จำเป็นอย่างยิ่ง ที่สติรู้เข้าไปในขันธ์ รู้เข้าไปในธาตุในขันธ์เนี่ย เรียกว่าสติเฉพาะหน้า ซึ่งสภาวะธรรมเหล่านั้น สภาวะธรรมเหล่านั้นคือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ สภาวะธรรมเหล่านั้น กิเลสตัณหา ก็เรียกว่าสภาวะธรรม สติรู้เข้าไปสังเกตเข้าไป อยู่อย่างนั้นไม่หยุดยั้ง ก็เพื่อ จิตใจเราจะได้เรืองปัญญาจะได้เกิดปัญญาญาณ ผลของการเกิดปัญญาญาณเนี่ย จะทำให้จิตปล่อยวาง สิ่งที่ถูกระลึกรู้สังเกตนั้นได้ แต่ต้องประกอบไปด้วยสัมปชัญญะเสมอ ไม่ว่าเราจะฟังเทศน์ฟังธรรม สติรู้เฉพาะหน้าซึ่งสภาวะธรรม ตรงหน้าของเราก็ต้องมีเสมอ สภาวะธรรมตรงหน้าของเรา ตรงหน้าจิตใจดั้งเดิมแท้ของเรา สภาวะตรงหน้าของเรานั้น ก็มีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เหล่านั้นแหละ รวมทั้งกิเลสตัณหาต่างๆนานาที่อุบัติเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น สภาวะธรรมตรงหน้า ถ้าหากว่าเราไม่มีสติระลึกรู้เฉพาะหน้า ระลึกรู้ สภาวะธรรมตรงหน้านั้น จิตใจของเรา มันก็พร้อมที่จะเกิดกิเลสตัณหาอาสวะขึ้นมานั่นแหละ อาสวะแห่งความยินดี อาสวะแห่งความยินร้าย อาสวะแห่งความลุ่มหลงมันก็พร้อมที่จะอุบัติเกิดขึ้นมา ท่วมท้นหัวใจของเรานั่นแหละ ถ้าหากว่าสติ รู้เฉพาะหน้า ซึ่งสภาวะธรรมนั้นๆเราไม่มี หากว่าสติรู้เฉพาะ ซึ่งสภาวะธรรมที่ปรากฏตรงหน้าเราไม่มี สภาวะธรรมมันปรากฏตรงหน้าจิตใจของเราเสมออยู่แล้วตลอดกาลเวลา ก็คือขันธ์ทั้งห้าของเรานั้น มีความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งเป็นต้น ถ้าหากว่าจิตใจเราไม่มีสติเข้าไประลึกรู้สังเกตมัน กิเลสมันก็จะทำงานแน่นอนละกิเลสความยินดียินร้าย หรือไม่ก็กิเลสความลุ่มหลง ก็เพราะว่าเราไม่มีสติรู้เข้าไป ที่สภาวะธรรมตรงหน้าของเรานั้น เราก็เลยไม่รู้แจ้งสภาวะธรรมตรงหน้านี้ได้ ทีนี้การฝึกฝนฝึกหัด การฝึกปลือนั้น ใหม่ๆหรือเก่าๆที่ภาวนามานานแล้วก็ตาม ที่เราไม่รู้แจ้งแทงตลอดในสภาวะธรรมตรงหน้านั้น ก็เพราะว่าการฝึกหัด สติปัญญามันยังไม่แก่กล้า เมื่อเป็นดังนั้นแล้ว เราจะไป ลดละทิ้งความเพียรพยายามก็หาควรไม่ ก็ไม่ควรทั้งนั้น ฉะนั้นขอให้เราสนใจใส่ใจ ออกมาจากการเดินจงกรมนั่งสมาธิมาแล้ว ในวันทั้งวัน เคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน สติสัมปชัญญะของเรา ต้องมารวมไว้ที่กายเป็นหลักรวมรู้ไว้ที่ร่างกายเป็นหลัก รวมรู้ไว้ที่ตัวกายล้วนๆเป็นหลัก รู้กายล้วนๆเป็นหลัก รู้ตัวกายล้วนๆเป็นหลักเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเช่นนั้น จงหมั่นฝึกฝนฝึกปลือ ให้เชี่ยวชาญให้ช่ำชองให้ชำนาญ และเราจะสำเร็จ ในเรื่องมรรคผลนิพพานนั้นได้ เราจะสำเร็จในมรรคในผลได้เราก็ต้องเจริญมรรคเสียก่อน ก่อนที่เราจะได้มรรคได้ผลก็ต้องเจริญมรรคเสียก่อน เจริญมรรคแปด เจริญมรรคแปดก็เพื่อให้สำเร็จโสดาปัตติมรรค เมื่อสำเร็จโสดาปัตติมรรคแล้วก็เจริญมรรคแปดต่อไปอีก ก็เพื่อให้สำเร็จสกทาคามิมรรค เมื่อสำเร็จสกทาคามิมรรคแล้ว ก็ต้องอาศัยเจริญมรรคแปดต่อไปอีก ก็เพื่อให้สำเร็จอนาคามิมรรคเมื่อสำเร็จอนาคามิมรรคแล้วก็ต้องเจริญมรรคแปดต่อไปอีกเพื่อให้สำเร็จอรหันตมรรคนั่น นี่แหละคือการปฏิบัติ เจริญมรรคแปดมรรคแปดก็ย่อลงมาเนี่ยศีลสติสมาธิปัญญาสติปัฏฐานทั้งสี่ มีผู้รู้กายล้วนๆหนึ่งแล้วก็มีผู้รู้พิจารณา ในขันธ์ทั้งห้านั้น มีผู้รู้กายล้วนๆหนึ่ง แล้วก็มีผู้รู้ พิจารณา อยู่ในกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นจงภาคเพียรพยายามสนใจฝึกฝนเล่าเรียนเขียนอ่าน สายบุญสายกรรมครูบาอาจารย์เนี่ย เวลาอยู่กับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านก็เตือนนะ ท่านก็ให้สติเตือนบอกกล่าวถึงความเคร่งครัดถึงข้อปฏิบัติอะไรต่างๆนานาเราก็ต้องสนใจ เมื่อเราจากครูบาอาจารย์ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเมื่อไม่มีครูบาอาจารย์เตือนเราแล้วเราก็ต้องเตือนตัวเองได้ เราก็ต้องยืนหยัดเข้มแข็ง ในการภาวนาในการปฏิบัติธรรมต่อไปนั่นแหละ เราจะไปลดละความเพียรพยายามในการปฏิบัติธรรมก็หาควรไม่ ถ้าหากว่าเราไปละทิ้งการภาวนาการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราจะใจแตกกันหมดจิตใจมันจะมันจะแตกซ่าน จิตใจมันจะแตกซ่านแตกซ่านไปกับกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะนั่นแหละ ลุ่มหลงเพลิดเพลินไป เออลุ่มหลงเพลิดเพลินไปนะเห็นเขาสนุกสนานเฮฮาก็จะไปสนุกสนานเฮฮากับเขาอีก เห็นไหมนั่นคือความลุ่มหลงนั่นคือความมัวเมา ไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะสติปัญญา มันก็ใช้ไม่ได้การปฏิบัติอย่างนั้นมันก็เสื่อมกันหมด ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาตัวเราได้ คุ้มครองตัวเราเองได้ control ชีวิตจิตวิญญาณของเรา ให้เป็นไปในทางเส้นทางของพระรัตนตรัยเสมอ ควบคุม control จิตใจของเรา ให้เดินไปไปตามเส้นทางของพระธรรมพระอริยเจ้าเสมอนั่น นั่นคือหน้าที่ ของผู้ปฏิบัติธรรมที่ดี นั่นคือหน้าที่จิตวิญญาณที่จะ มุ่งหวังที่จะต้องการ หลุดพ้นไปจาก กองกิเลสตัณหา มุ่งหวังที่จะหลุดพ้นไปจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายทางร่างกายทางจิตวิญญาณนั้น เราก็ต้องเป็นผู้ที่สนใจ ไขว่คว้าบำเพ็ญเจริญให้มากกระทำให้มากกันนั่นแหละ เราจะไปละทิ้งไม่ได้ วันคืนย่อมล่วงไปย่อมล่วงไป วันคืนย่อมผ่านไปผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ฉะนั้นน่ะ สติรู้ตัวกายล้วนๆปัจจุบัน รู้แจ้งรู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆนานาในหัวใจเราเสมอ นี่จำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อพุทธะในใจของเราจะได้ผ่องใส จะได้เจริญรุ่งเรือง จะได้เปล่งรัศมีออกมาเปล่งประกายออกมาให้เราได้เห็นแจ้งชัดให้เราได้เชยชม และเราก็จะมีความสุขในการปฏิบัติธรรมนั้นมาก สุขอื่น ยิ่งกว่าการปล่อยวางและทำดวงจิตให้ผ่องแผ้วแล้วไม่มีหรอก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ตรัสสอนไว้หมดแล้ว ท่านก็บอกว่าเนี่ย เราจะไปแสวงหาสุขอื่นอะไรในโลกมันหาไม่เจอ แต่สุขอื่นยิ่งกว่าการปล่อยวางและทำดวงจิตของตนให้ผ่องแผ้วแล้วเนี่ยไม่มีอีกแล้ว เราเป็นลูกศิษย์เนี่ย เราฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์เรามาศึกษากับครูบาอาจารย์เราก็ต้องรู้รู้จักลดทิฏฐิมานะของเราออกไปนั่นแหละ ฟังธรรมเพื่อขัดเกลา ครูบาอาจารย์ท่านก็ เสมือนกับเป็นที่ขัดเกลานั่นแหละครูบาอาจารย์ก็คอยกัดขัดเกลา เทศนาว่าการให้สติสมาธิปัญญาเรา เราก็ดำเนินตาม ให้เกิดสติสมาธิปัญญาตามที่ท่านเทศให้ฟังนั่นแหละ อย่างความคิดเนี่ยมันเกิดตลอดทั้งวันจนตลอดชั่วชีวิตก็ได้แต่สติรู้ในความคิดน่ะสำคัญมาก ถ้าหากว่าเราขาดสติรู้เข้าไปในความคิดเนี่ย ขาดสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ที่ร่างกายล้วนๆนั่นน่ะ จิตใจของเรามันก็พร้อมที่จะหลงตลอดเวลา เกิดความยินดียินร้ายเกิดความลุ่มหลงมัวเมาไปกับความคิด สิ่งทั้งปวงในโลกเนี่ย มันเป็นที่ตั้งของความคิดอ่ะ ความคิดของเราเนี่ยไปคิดถึงมันอ่ะถ้าหากว่าใจเราว่างจากความคิดได้ใจเราก็จะว่างจากสิ่งทั้งปวงในในโลกได้อยู่ในตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ เราจะต้องเข้าใจ เข้าใจความหมาย ในข้อนี้ให้ได้ ฉะนั้น จงตั้งใจฝึกฝนฝึกปรือของเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ในวัดออกจากวัดไปจะไปอยู่ที่ไหนณแห่งหนตำบลใดในโลกนี้หรือโลกหน้า ก็ตาม สติสัมปชัญญะ แนบรู้ไว้ที่กายตลอดเวลาทุกหนทุกแห่ง จนกระทั่งว่าสามารถปล่อยวางความคิดได้ สติแนบรู้เข้าไปที่ใจดั้งเดิมแท้ของเราได้ จนทำให้ดวงใจดั้งเดิมแท้ของเราเนี่ยบริสุทธิ์วิมุตติธรรมออกมาได้ อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก รู้เฉพาะสภาวธรรมตรงหน้า สติรู้เฉพาะ สภาวธรรมตรงหน้าเสมอ สภาวธรรมตรงหน้าก็รูปขันธ์รูปร่างกายเราเวทนาขันธ์ความสุขความทุกข์ในกายในใจที่อุบัติขึ้น นี่คือสภาวธรรมตรงหน้า ความทรงจำ สัญญาภาพภาพต่างๆนานาที่อุบัติเกิดขึ้นในใจนั้น นั่นก็คือสภาวธรรมตรงหน้า ความคิดนึกปรุงแต่งฝัน คิดนึกดีชั่ว เดี๋ยวคิดดีเดี๋ยวคิดชั่ว คิดกลางๆนั่นก็คือสภาวธรรมตรงหน้าทั้งหมด สติรู้เฉพาะ ซึ่งความคิดนั้นๆเรียกว่าสติรู้เฉพาะซึ่งสภาวธรรมตรงหน้านั้น จิตใจอยู่เบื้องหลังของความคิด จิตใจที่แท้จริงของเราจิตดั้งเดิมแท้ของเราอยู่เบื้องหลังของความคิดความคิดอยู่เบื้องหน้าสติรู้เฉพาะ ซึ่งความคิดนั้นๆ ก็เรียกว่ารู้เฉพาะซึ่ง สภาวะธรรมตรงหน้านั้น หรือวิญญาณขันธ์กิเลสตัณหาก็เหมือนกัน เป็นสภาวะธรรมที่ปรากฏตรงหน้าจิตใจทั้งหมด เพียงแต่สติ สติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ยสติในขันธ์ห้าเราไม่มีอ่ะ เราจะต้องฝึกฝนฝึกปรือให้เกิดให้มีขึ้นให้ได้ สติทำมาหากินศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่าน แบบทางโลกอ่ะเราก็เราก็พอที่จะเข้าใจกันได้ ได้สติได้สติคนนั้นได้สติเราได้สติ อันนั้นมันยังเป็นสติเผินๆมันยังไม่ใช่สติปัฏฐานทั้งสี่ สติแบบนั้นมันหลุดพ้นไปจากกิเลสตัณหาอาสวะไม่ได้ สติแบบนั้นน่ะหลุดพ้นไปจากความเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้ ทำให้ดับกิเลสไม่ได้การที่เราจะดับกิเลสได้ต้องเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ต้องเป็นสติในขันธ์ห้า ต้องเป็นสติ ที่รู้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนั้นเท่านั้นจึงจะหลุดพ้นไปจากกิเลสตัณหาอาสวะได้ จึงจะหลุดพ้นไปจาก ภพชาติความเกิดแก่เจ็บตายนั้นได้ ฉะนั้นสติ ทำมาหากินศึกศึกษาเล่าเรียนเรียนเขียนอ่าน การได้สติได้สติคนนั้นได้สติฉันได้สติ สติแบบนั้นมันยังเป็นสติเผินๆใครๆก็มี เราไม่ได้ออกมาบวชปฏิบัติกันน่ะเราก็มีเป็นปกติอยู่แล้ว หรือญาติโยมที่มาฝึกฝนมาปฏิบัติก็ตามอย่างเงี้ยแต่ก่อนเราก็เข้าใจกันได้สติแบบนั้นเราก็พอที่จะเข้าใจกันได้นะ แต่การที่เรามาอยู่วัดวาลามาปฏิบัติธรรมกันอย่างเงี้ย หรือผู้ปฏิบัติธรรมที่อยู่ที่บ้านล่ะ ที่เราปฏิบัติธรรมกันน่ะ ก็เพื่อเราจะได้รู้จัก ฝึกฝนฝึกปรือให้เกิดสติปัฏฐานทั้งสี่ เพื่อเราจะได้รู้จักมาฝึกสติในขันธ์ห้าสติในกายเวทนาจิตธรรม สติปัฏฐานทั้งสี่สติในในขันธ์ทั้งห้านั้น เป็นสติที่พิเศษ ซึ่งเราจะต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังพระธรรมของพระศาสดา เราจะต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังพระธรรมเท่านั้น เราถึงจะมารู้จักการเจริญ สติปัฏฐานทั้งสี่สติในขันธ์ทั้งห้านั้นได้ ครูบาอาจารย์ท่านก็เหมือนกันท่านจะประเสริฐมาขนาดไหนก็ตามแล้วแต่เถอะสมัยแต่ก่อนท่านเป็นเป็นโยมอ่ะท่านก็ไม่รู้จักเหมือนกัน อย่างหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์หลายๆองค์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอ่ะ ตอนเป็นโยมท่านก็ไม่รู้จักอะไรกันเหมือนกัน บางองค์ท่านอาจจะรู้จักการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่แต่นั่นหมายถึงว่าท่านต้องได้ยินได้ฟังพระธรรมแล้วทั้งหมด ท่านทุกท่านถึง ท่านถึงได้รู้จักเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่สติในขันธ์ทั้งห้า การออกมาบวชปฏิบัติเนี่ยเพื่อมาเจริญสติในขันธ์ห้าสติ ในกายเวทนาจิตธรรมให้เกิดขึ้น เพื่อมาเจริญสติในขันธ์ห้าให้เกิดขึ้น เพื่อมาเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ให้เกิดขึ้น แล้วเมื่อสติในขันธ์ห้าเกิดขึ้น สติในกายเวทนาจิตธรรมเกิดขึ้นเพื่อสิ่งใดล่ะก็เพื่อปัญญาญาณนั่นแหละ สติก็เพื่อปัญญาญาณสติก็เพื่อมหาสติเมื่อมหาสติเกิดขึ้นก็มหาปัญญาญาณมันก็จะเกิดขึ้น สติปัญญานั้นเพื่ออะไรล่ะก็เพื่อทำดวงจิตให้หลุดพ้น สติเพื่อสิ่งใดล่ะ การบำเพ็ญสติในขันธ์ห้าในกายเวทนาจิตธรรมให้เกิดขึ้น ก็เพื่อให้จิตดวงนี้หลุดพ้นไปจาก กิเลสอาสวะก็บอกแล้ว ฉะนั้น สติส่วนนี้เป็นส่วนที่พิเศษ บุคคลจะต้องได้ยินได้ฟังพระธรรมเท่านั้น จึงจะรู้จักบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในสันดานของจิตใจนั้นได้ พวกเราก็เหมือนกัน เรา จะต้องได้ยินได้ฟังซึ่งพระธรรมนั้น แล้วเราก็จะได้รู้จักการเจริญสติในขันธ์ห้าให้เกิดขึ้นได้ เราจะได้รู้จักการเจริญสติ ในกายเวทนาจิตธรรมให้เกิดขึ้นได้ สภาวะธรรมตรงหน้า กายความสุขความทุกข์ในกายในใจเนี่ยสภาวะธรรมตรงหน้า ความรู้สึกนึกคิดดีชั่ว ภาพต่างๆในใจ นี่คือสภาวะธรรมตรงหน้าทั้งนั้น กิเลสตัณหาที่อุบัติเกิดขึ้นในใจ ก็เป็นสภาวะธรรมตรงหน้าทั้งนั้น สติปัญญาเฉพาะหน้า ซึ่งสภาวะธรรมเหล่านั้น จำเป็นต้องบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น นี่เราต้องเข้าใจ สติรู้เฉพาะหน้าซึ่งสภาวะธรรมนั้นๆ จงหมั่นภาคเพียรบำเพ็ญให้มากเจริญให้มาก อาศัยการบำเพ็ญสติปัฏฐานทั้งสี่สติรู้ในกายเวทนาจิตธรรมนั้นสติรู้ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์นั้น สติรู้ในขันธ์ห้าสติรู้ในกายเวทนาจิตธรรมนั้น เป็นเครื่องนำออกซึ่งกิเลสตัณหาอาสวะได้ เป็นเครื่องนำออกซึ่งภพชาติชรามรณะความเกิดแก่เจ็บตายนั้นได้ เมื่อธรรมะเนี่ยหายไปจากใจคน ใจคนก็จะหมดคุณค่า ใจคนจะหมดคุณค่านะ ถ้าหากว่าใจคนนั้นน่ะ เมื่อธรรมะนั้นน่ะหายไปจากใจคนน่ะ โดยเฉพาะธรรมะที่เป็นตัวสติธรรมอ่ะ สติธรรมสติธรรมสติธรรมเราฟังสิ ไม่ใช่สติ ที่ทำมาหากินศึกษาเราเรียนเขียนอ่านนะ สติแบบนั้นทำให้พ้นทุกข์ไม่ได้พ้นไปจากกิเลสมารในใจไม่ได้ ต้องเป็นสติธรรม ต้องเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ ต้องเป็นสติในขันธ์ทั้งห้า ต้องเป็นสติระลึกรู้เฉพาะซึ่งสภาวะธรรมที่ปรากฏตรงหน้านั้น คือขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์นั้น ต้องเป็นสติที่ระลึกรู้เฉพาะซึ่งสภาวะธรรมนั้นๆจึงจะทำให้จิต หลุดพ้น ใสสะอาดบริสุทธิ์ได้ สิ้นไปจากมลทินอุปกิเลสได้นี่เราต้องเข้าใจ สติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันนี้เป็นต้นขณะที่เราฟังเทศน์ฟังธรรม เราก็ไม่ขาดสติ สัมปชัญญะไปไหนทั้งนั้น ฉะนั้นเราอย่าได้ประมาท เรา สายบุญสายกรรมครูบาอาจารย์เราได้ยินได้ฟังแล้วเราก็รู้จักทบทวนปฏิบัติตามที่ท่านเทศน์ เพราะฉะนั้นน่ะ ความคิดนึกเนี่ยมันเกิดได้ตลอดเวลาในวันทั้งวัน ในเมื่อความคิดนึกมันเกิดได้ตลอดเวลาในวันทั้งวันเช่นนั้น สติรู้ในความคิดนั้น เรียกว่าสติรู้เฉพาะซึ่งสภาวธรรม นั้นๆสติรู้เฉพาะซึ่งความคิดนั้น ก็เรียกว่ารู้เฉพาะซึ่งสภาวธรรมที่เป็นตัวความคิดนั่นเอง พึงเข้าใจว่าสตินี้ จำเป็นตลอด ในทุกสถานในการทุกเมื่ออย่างนั้น เพราะว่าความคิดมันเกิดได้ ทั้งวี่ทั้งวันตลอดชั่วชีวิตนี้จนถึงวันตายถ้าหากว่าสติรู้ในความคิดไม่มีเนี่ย กิเลสตัณหาอาสวะความลุ่มหลงมันพร้อมที่จะพรั่งพรูขึ้นมาในหัวใจของเรานั่นแหละมันก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลา เราต้องเข้าใจ ในการบำเพ็ญตรงนี้ด้วย สติเป็นทางสายเอก สติเป็นเหตุให้เกิดปัญญา สติเป็นเหตุให้เกิด สมาธิ สติรู้อยู่ในคำบริกรรมรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออก แน่วแน่มั่นคงมีสัมปชัญญะกำกับมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายกำกับเช่นนั้น ผลสุดท้ายใจก็สงบได้ สติสัมปชัญญะต้องมีความต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นความคิดเกิดขึ้น สติรู้ทันความคิดตลอดเวลานั้นจำเป็นต้องเกิดขึ้นมาพร้อมกัน ยกเว้นว่าถ้าหากว่าใจเรา มีวิมุตติธรรม มีวิมุตติธรรมแล้วเนี่ย ถ้าเรามีวิมุตติธรรมระดับสูง แบบพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ย สติในความคิดก็ไม่จำเป็นต้องมีเพราะเราจะมีวิมุตติ เข้ามาแทนที่ คือจิตเรามีวิมุตติอยู่แล้วอยู่กับวิมุตติธรรมอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะไม่มาสนใจกับความคิดละความคิดมันจะเกิดมันจะดับเรื่องของมัน พระอริยเจ้าเนี่ยนะ จะมีสติหรือไม่มีสติก็ตามไม่เป็นปัญหา พูดถึงพระอริยเจ้าจบกิจพรหมจรรย์เลยนะแบบพระอรหันต์เลยอ่ะ หรือพระอนาคามีบุคคลเป็นอย่างน้อยอย่างเงี้ย คือท่านจะมีสติในขันธ์ห้า หรือไม่มีสติในในขันธ์ทั้งห้านั้นไม่มีไม่มีปัญหา แต่ท่านจะมีวิมุตติธรรมตลอดเวลา แล้วท่านไม่หลงลืมด้วย คือท่านก็ไม่มีความหลงด้วย ไม่เกิดกิเลสโดยเฉพาะพระอริยเจ้าชั้นสูงพระอรหันต์อย่างนี้เป็นต้น ท่านจะมีวิมุตติธรรมตลอดเวลา แม้ว่าท่านจะไม่มีสติในความคิดก็ตามไม่เป็นปัญหา แล้วกิเลสตัณหาอาสวะความหลงใดๆก็ไม่เกิดขึ้นด้วยด้วยนะ ความหลงในความคิดใดๆก็ไม่เกิดขึ้นด้วยไม่มีด้วย แต่ท่านมีวิมุตติธรรมตลอดเวลา เคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน จิตของท่านก็ทรงวิมุตติตลอดเวลานั่นแหละ เหนือสติเหนือสัมปชัญญะเหนือปัญญาทั้งหมด วิมุตติธรรมนั้นจะอยู่เหนือสติปัญญา อยู่เหนือสติสัมปชัญญะทั้งหมด อยู่เหนือขันธ์ทั้งห้าด้วย วิมุตติธรรมแบบพระอรหันต์นั่นน่ะมันอยู่เหนือขันธ์ห้ามันอยู่เหนือความคิดทั้งปวงแล้วอยู่เหนือสติปัญญาสติสัมปชัญญะทั้งหมด แม้ท่านจะไม่มีสติในความคิดในขันธ์ห้าก็ตามไม่เป็นปัญหาสำหรับพระอริยเจ้าชั้นสูงแบบพระอรหันต์อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่า ท่านจะมีวิมุตติธรรมตลอดเวลา จิตใจของท่านจะมีวิมุตติธรรมทรงวิมุตติธรรมตลอดเวลาได้ นี่เราต้องเข้าใจ กำหนดสติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้ให้ชัดเจน เป็นไปเพื่อสละปล่อยวางความคิดให้ขาดสะบั้นไปจากดวงใจ ความเพียร สุขุมคัมภีรภาพ สติสุขุมคัมภีรภาพ ระลึกรู้ชัดซึ่งความคิดนั้นๆซึ่งความรู้สึกในใจนั้น ระลึกรู้สังเกตไม่หยุดยั้ง สัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายอยู่กับสติที่กำหนดรู้สังเกตความคิดนั้น และความเพียรพยายามสามอย่างนี้แหละสติสัมปชัญญะความเพียรพยายาม เราก็จะละ ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆนานาให้ขาดสะบั้นไปจากดวงใจได้ ดวงใจเราก็พร้อมที่จะวิมุตติหลุดพ้นได้ นี่เราต้องเข้าใจ อย่าได้ให้จิตใจเนี่ยเลือนหายไปจากสติสัมปชัญญะนั้น สติสัมปชัญญะยังคงอยู่ที่กายที่ใจได้ เราก็หวังความสงบสุขร่มเย็น ต่อจิตวิญญาณดวงนี้ของเราได้ ถ้าหากว่าเราขาดสติสัมปชัญญะเสียแล้ว จิตใจของเรามันก็ต้องแน่นอนละ เกิดกิเลสเกิดความเหม่อลอย หลงไหลหลงไปในอดีตในอนาคต หลงไปในสิ่งต่างๆที่อยู่นอกกายนอกใจอะไร สารพัด ไปหลงไขว่คว้าในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ในสิ่งที่ ไม่พึงหวังได้ เพราะสิ่งทั้งหลายที่อยู่นอกกายนอกใจล้วนแล้วแต่ เป็นสิ่งที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนทั้งนั้นน่ะ แม้แต่ร่างกายของเราความรู้สึกนึกคิดของเรามันก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป มีแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนทั้งนั้น แล้วเราจะไปหวังสิ่งใดล่ะ เราจะไปหวังอะไร กับสิ่งที่อยู่นอกกายนอกใจกำหนดจิตใจเนี่ย ปล่อยวางดีกว่า ให้จิตใจสงบสุขอยู่ภายใน เป็นไปเพื่อปล่อยวางขันธ์ห้าปล่อยวางอารมณ์ความคิดนึกกิเลสต่างๆในใจ เป็นไปเพื่อปล่อยวางมันเสียให้ได้ ความสงบสุขร่มเย็น มันอยู่ที่ใจของเราความทุกข์ความสุขมันอยู่ที่ใจ ความสุขความทุกข์มันอยู่ที่ใจ และความหลุดพ้นมันก็อยู่ที่ใจรู้แจ้งความสุขความทุกข์ในใจแล้วสละปล่อยวางได้ใจหลุดพ้นได้ กิเลสตัณหา ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็อยู่ในใจใจรู้แจ้งได้ใจก็หลุดพ้นไปจากกิเลสตัณหาในใจได้ รู้แจ้ง ไม่ใช่รู้จำ รู้แจ้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรู้แจ้งความรู้สึกนึกคิด ไม่ใช่รู้จำเมื่อรู้แจ้งเนี่ยมันจะปล่อยวางได้ จิตใจดวงดวงนี้มันจะขาดสะบั้นไปจากขันธ์ทั้งห้าได้ จิตใจดวงนี้มันจะขาดสะบั้นไปจากความรู้สึกของกิเลสตัณหาในจิตใจได้ ถ้าหากว่าความรู้แจ้งเกิดขึ้นเนี่ย จิตใจมันจะขาดสะบั้นไปจากขันธ์ทั้งห้าขาดสะบั้นไปจากกิเลสได้ทั้งหมด แล้วจิตใจที่ขาดสะบั้นไป ขาดสะบั้นไปแบบพระอริยบุคคล ระดับพระโสดาบันก็มี ถ้าหากว่าขาดสะบั้น วิมุตติธรรมแบบพระโสดาบันเกิดขึ้น ก็ต้องเจริญมรรคแปดศีลสติสมาธิปัญญาสติปัฏฐานทั้งสี่ต่อไปอีก เพื่อให้ มันขาดสะบั้นไปจากกิเลส สูงขึ้นไปอีก วิมุตติธรรม แบบพระสกทาคามีแบบพระอนาคามีแบบพระอรหันต์ มีมากน้อยแตกต่างกันไป พระโสดาบันบุคคลเรียกว่าตกกระแสนิพพาน พระสกทาคามีบุคคลก็อยู่ในกระแสพระนิพพานมากขึ้น พระอนาคามีบุคคล ก็อยู่ในกระแสพระนิพพานมากขึ้นเกือบถึงตัวพระนิพพานแล้วแต่ยังไม่ถึงตัวพระนิพพานเต็มที่ยังไม่ถึง เพียงแต่อยู่ในกระแสพระนิพพานมากขึ้นแล้วเกือบถึงตัวพระนิพพานแล้ว กระแสพระนิพพานก็คือกระแสความสงบนั่นแหละมันยังไม่สงบเต็มที่เพราะกิเลสมันยังดับไม่สนิท แต่ถ้ากิเลสดับสิ้นดับสนิทแล้วเมื่อนั้นความสงบเยือกเย็นถึงจะเกิดเต็มที่ แต่เป็นความสงบสันติเยือกเย็น แบบกิเลสไม่มีใดๆทั้งนั้น กิเลสไม่มีการมาก่อกวนใดๆทั้งนั้น สงบ เยือกเย็นเต็มที่แบบนั้น ก็ต้อง สิ้นกิเลสอาสวะแบบพระอรหันต์เท่านั้น นี้แหละเราพึงเข้าใจ สติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้ อย่าได้ปล่อยให้ใจมันลอยไปตามความคิด จิตใจเรามันพร้อมที่จะลอยไปตามความคิดตลอดเวลาก็มันขาดสติ รู้ในความคิดนั่นน่ะก็บอกแล้ว ขาดสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายนั่นน่ะ มันก็พร้อมที่จะเกิดความยินดียินร้ายเกิดความลุ่มหลงไปตามความคิดเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นสติจำเป็นในทุกสถานในการทุกเมื่อ เพื่อรู้แจ้งสภาวธรรมตรงหน้าของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจสภาวธรรมตรงหน้า ตั้งใจทบทวน นำไปทบทวนไปฝึกฝน ไปปฏิบัติไปทดสอบ อย่างที่ท่านเทศนาว่าการให้ฟังนั้น ผ่อนคลายเลิกนั่งสมาธิก็ผ่อนคลายด้วยสติด้วยสัมปชัญญะกำหนดรู้ตลอดเวลา กำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลานั่นแหละ ไม่ใช่ท่านบอกให้ผ่อนคลายหรือเลิก ก็ขาดสติสัมปชัญญะ ไหลซึ่งสติสัมปชัญญะกำกับ มันก็ใช้ไม่ได้ เป็นการปฏิบัติธรรมที่ไม่มีความรับผิดชอบตัวเอง ก็เป็นการปฏิบัติธรรมที่ล้มละลายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราอย่าเป็นผู้ล้มละลาย ให้ตั้งใจไป ฝากข้อคิดแต่เพียงเท่านี้ก่อน เอวังพอสมควรแก่เวลา